ตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนข้ามไปยังเกาะที่เรียกว่ามีตำนาน เขาคือที่อยู่อาศัยของพญานาค อาจจะใช่หรือไม่ เดี๋ยวเราต้องไปตามกันแน่นอนครับ
ทานโทษนะทานโทษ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 มิติพิศวงหรือเปล่าคะหรือว่าคนอวดผีหรือเปล่าคะคุณ
คุณผู้ชม
Yes, it's right. Start right now. Get your freedom tonight.
Come on, everybody. Young, old.
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง iBank Diary ครับ และนี่คือรายการ
ไกลบ้านไกลช่อง
อี พี นี้นะครับเราพาทุกคนมาไกลบ้านไกลช่องกันอยู่ที่ภูเก็ต และตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนข้ามไปยังเกาะนาคาไอแลนด์ครับผม ทุกคนอาจจะเคยได้ยินว่ามีถ้ำนาคา
ใช่แม่อยากไปมาก
ที่คนเขาไปสักการะพญานาคกันใช่ไหมอยู่ทางเหนือของเกาะภูเก็ตห่างออกไปแค่สิบนาที
ใช่ อืม
ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือแล้ว เกาะนี้เนี่ยว่ากันว่าเป็นที่อยู่อาศัยของพญานาค มีเรื่องเล่ามีตำนานมากมายเกี่ยวกับพญานาค ตัวเกาะที่เราจะไปอยู่วันนี้เนี่ยเป็นเกาะที่เป็นส่วนลำตัวของพญานาคมาก่อนครับผม
ถ้าเรามองมุมมุมข้างบนเนี่ยก็จะเป็นลำตัวพญานาคเลยนะแต่เกาะช่วงโรงแรมที่เราไปอยู่เนี่ยคือช่วงลำตัวของพญานาค
อ่า เออ
เดี๋ยวถ้าอยากรู้ประวัติลึกๆว่าเฮ้ยเกาะมันเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวไอ้ลองไปถามพี่พนักงานที่โรงแรมดีกว่าเขาอาจจะให้ข้อมูลหรือว่าความรู้เพิ่มเติมมากกว่านี้ได้นะพ่อแบงค์นะเกี่ยวกับเกาะนี้นะ
ไป วิธีการเดินทางก็ไม่ยากด้วยเพราะว่าเราแค่นั่งเครื่องมาลงภูเก็ตหรือจะขับรถมาภูเก็ตแล้วข้ามเรือไปแค่สิบนาทีคือตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ท่าเรืออ่าวปอแกรนด์มารีนานะครับเป็นท่าเรือที่สำหรับไปโรงแรมแถวๆนี้ที่อยู่ตามเกาะต่างๆซึ่ง
ค่ะ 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 อ๋อ
โรงแรมของเราชื่อว่า The Naka Islands นะครับผม
อืม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันครับผม
ไปค่ะ
ไป ครับ ที่โรงแรมเขาจะมีเรือมารับแบบนี้มาทุกกี่นาทีนะครับพี่
ทุกครึ่งชั่วโมงครับผมสมมุติว่าเที่ยงเที่ยงสิบห้าเที่ยงสี่สิบห้าบ่ายโมงสิบห้าบ่ายโมงสี่สิบห้าจะมีทุกครึ่งชั่วโมงเลยครับ
อ่า อ๋อโอเค ใช้เวลาไปประมาณกี่นาที
ประมาณไม่เกินสิบนาทีครับห้าหกนาทีครับ
อ๋อโอเคขอบคุณนะครับ
ครับผม
เด็กขึ้นเรือเร็วมาก เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์นิดหน่อยนะฮะขาตั้งกล้องครับร่วงลงไปในน้ำโหดีนะไม่ใช่กล้องคือถ้าเป็นกล้องคือร้องไห้เพราะว่าคลิปที่ถ่ายทั้งหมดของ อี พี นี้ยังไม่ได้ลงเลยนะฮะ
ตรงนี้น้ำลงใช่ไหมพี่
น้ำลงครับไปด้านนอกจะมองเห็นเสม็ดนางชีจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ
นี่เหรอเสม็ดนางชีถ้าเกิดเรา
ครับผม
อ๋อเห็นจากภูเก็ตเลยเหรอ
เราไป
ใช่ครับอยู่ใกล้กันนิดเดียวเองพังงากับภูเก็ตครับ
จริงเหรอ
อ๋อ
ครับแล้วก็มองเห็นเกาะยาวใหญ่ด้วยครับ
เออ เฮ้ยจริงเหรอ
อ่า
จริงครับ
คือตรงนี้มันเป็นที่ขึ้นเรือของคนที่ไปพวกเกาะยาวน้อยพวกอะไรอย่างนี้ด้วยไหมครับอ่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือ
าแสดงว่าตรงนี้มาขึ้นเรือไปได้หลายเกาะเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างที่คนส่วนใหญ่เขาไปเที่ยวกัน
ส่วนมากก็จะเป็นเรือของโรงแรมอะครับ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นเรือเช่าเช่ารายวัน
วันเท่าไหร่ครับอย่างนี้
เราเรา
วันละตอนไม่มีโควิดก็ประมาณแสนต้นๆครับ
เหรอ
ใช่ครับก็จะมีกัปตันมีคนทำกับข้าวมีอาหารให้พร้อมครับผม
คืออยู่
กี่วันหนึ่งวันเต็มอ่า
ใช่ครับ แล้วแต่เราเลยครับสามวันห้าวันก็ได้สามห้องนอนแล้วก็ติดแอร์จะมีแอร์ด้วย
แล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เหลือเท่าไหร่
ดี๋ยวนี้เนี่ยครับจอดเต็มเลย
จอดนิ่งเลย
จอดเต็มน่าจะไม่ไม่ถึงเลยครับ
นักท่องเที่ยว
<laughs> ปกติคือเป็นฝรั่งมาเช่าแน่เลย
ใช่ครับส่วนมากจะเป็นฝรั่งครับ
อ่า โอ้เป็นเรือยอชต์ลำเบ้อเริ่มเลย
ตรงนี้จะเป็นท่าเรือที่ว่าลงสะดวกสบายที่สุดแล้ว ใกล้สนามบินที่สุด
โรงแรมเนี้ยใช่ใกล้สนามบินด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือชอบมากการนั่งเรือแบบระยะเวลาสั้นๆนะ
ใช่ครับ
ใกล้นิดเดียว
<laughs> ใกล้นิดเดียว
อ่า
นี่นะครับเกาะยาวใหญ่ด้านหน้า
ไหนไหนไหน
ไหนคุณพี่
นั่นนะครับเกาะยาวใหญ่เลยครับ
อ๋อที่เราเห็นเกาะยาวใหญ่นะฮะเกาะยาวใหญ่
ครับ เกาะยาวน้อยจะอยู่ด้านหลังเกาะยาวใหญ่ครับนั่นใช่ใช่
เฮ้ยอันนี้จะเป็นนาคีป่ะ
นี่แล้ว
ครับนี่ครับ
อ๋อ
เห็นแล้วเราเห็นแล้วอ่ะเดี๋ยวซูมให้ดูนะวันนี้ฟ้าปิดนิดหน่อยแต่ว่ามองจากตรงนี้เห็นเสม็ดนางชีนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตรงนี้นะ
เราเคยเห็น ทุกคนสวยมากเลยชะโงกหน้ามาพูด เอาจริงๆอะไรก็แล้วแต่ที่เราบอกว่าสวยคือมันสวยจริงถ้าทุกคนน่ะมาเห็นแบบเราก็จะบอกว่าเฮ้ยสวยสวยสวยทะเลก็ไปมาหลายที่แล้วหลายประเทศแล้ว แม่ง
ทะเลไทย
ที่สุดว่ะ
Live it up, live it up, live it up, sweet emotion. 'Cause every time, every night, you and I on a roll. Switch it up, switch it up,
ก่อนเช็คอินนะคะ เราจะให้แขกที่เข้าพักนะคะ
ค่ะ
ก็คือตีฆ้องด้านหน้านะคะ คนละสองครั้ง ครั้งแรกก็เหมือนเป็นการบอกกล่าวว่ามาพักที่นี่นะคะ แล้วก็ครั้งที่สองอธิษฐานขอพรค่ะ
ครับผม
ก็มีเรื่องเล่าอะค่ะ จากชาวบ้านที่นี่เขาเชื่อว่าเมื่อก่อนมีพญานาคอาศัยอยู่บริเวณนี้อะค่ะเพื่อปกปักรักษาผู้คนบนเกาะอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับ
หลังจากท่านเสียชีวิตนะคะร่างก็กลายเป็นหินแล้วก็แตกเป็นสามส่วนนะคะ ส่วนหางก็คือทางด้านขวามือนะคะ ก็คือเกาะนาคาน้อยนะคะตรงนี้เป็นหางนะคะแล้วที่ตั้งของโรงแรมก็คือเกาะนาคาใหญ่ค่ะ
อ่า
ก็คือเชื่อว่าตรงนี้เป็นส่วนของลำตัวนะคะ
ค่ะ
ส่วนหัวนะคะทางด้านซ้ายมือนะคะ
นี่เหรอคะนี่ใช่ไหม
เรียกว่าเกาะอะไรใช่ค่ะใช่ค่ะ ถ้าเกิดมองจากมุมสูงอะค่ะ ก็จะเหมือนพญานาคนอนอยู่กลางทะเล
Every time, every night, you and I on a roll. Switch it up.
เที่ยวนี่นะคะ สองสองครั้ง อธิษฐานเลยค่ะอธิษฐานในใจอยากอยากได้อะไรขอพ่อก็ได้อธิษฐานแล้วขอพ่อ
หันมาบอกทางนี้ก็ได้นะ
ไม่เอา
โอ้โหสไตล์แม่แล้วเข้าทาง
นะคะขอเบาๆนะ
ครั้งแรกนี่เราตีนี่เพื่ออะไรนะคะ
ก็บอกกล่าวอะค่ะ เหมือนว่าเรามาถึงแล้วนะอะไรแค่มาพักที่นี่ให้ท่านปกปักรักษาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ครั้งที่สองก็ขอพร
ใช่ขอให้นอนหลับฝันดีนะคะ มาเยอะที่นี่นะคะขอให้ ปกปักรักษาคุ้มครองนอนหลับฝันดีนะคะ
อ้าวตอนอธิษฐานไม่เห็นพูดเลย
อธิษฐานเก็บไว้ในใจคนเดียว
ทางเดินเล็กๆเนี่ยค่ะจะเป็นทางไปหมู่บ้านนะคะ
ครับ
ซึ่งจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อหมู่บ้านเกาะนาคานะคะ มีประชากรประมาณ หนึ่งร้อย คน ใช้ชีวิตโดยการเลี้ยงสัตว์ทำประมงนะคะ หรือว่ากรีดยาง มีกิจกรรมที่ทางแขกของโรงแรมเราเนี่ยค่ะ ที่จะชอบทำก็คือว่า morning run to the village ก็คือสามารถที่จะวิ่งหรือว่าปั่นจักรยานไปดูหมู่บ้านด้วยเช่นกัน ในหมู่บ้านค่ะ มีโรงเรียนเล็กๆ เป็นโรงเรียนมุสลิมนะคะ มีตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงประถมหกเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่ามีนักเรียนแค่ สามสิบ คนเท่านั้น
โอ้
อื
เองค่ะ น่ารักมากๆ
ก็หมู่บ้านเล็กๆอะ
ม
เลยใช่
เนาะ
แขกของเราก็จะชอบไปเยี่ยมเด็กๆกันที่นู่นค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียวค่ะ
ครับพอเป็นนาคาไอแลนด์แล้วมีที่สักการะด้วยไหมครับ
ถ้าสมมุติว่าเราจะโยงไปถึงเรื่องของพญานาคนะคะ
ครับ
เรามีความเชื่อว่าพญานาคเนี่ยปกปักคุ้มครองเกาะนาคาของเรา
แต่คงจะไม่ใช่ประสบการณ์แม่แม่คง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมี Sunset Ceremony ค่ะ จะเกิดขึ้นทุกๆเย็นนะคะที่ Sea Bar นะคะหกโมงสิบห้านาที เราจะเชิญแขกทุกท่านเนี่ยไปทำ Sunset Ceremony โดยการที่จุดเทียนนะคะ อันเล็กๆนะคะ แล้วก็ลอยไปในน้ำเพื่อแสดงถึงความเคารพต่อพญานาคที่ปกปักคุ้มครองเกาะแห่งนี้ของเรานั่นเองค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ห้าสิบ
ไปครับไปห้องพัก เฮ้ยมีสั่นกระดิ่งด้วย
ส่วนหิน Charming Stone ถ้าเปิดฝาก็คืออนุญาตให้พนักงานเข้าได้หรือว่าทำความสะอาดนะคะ ถ้าปิดตา
อ๋
อันนี้ฮ
ก็คือห้ามรบกวนนะ
อน่า
ะ
คะ
รักเออ
ว่าก็เดี๋ยวพญานาคก็จะ
พักผ่อน
ปกปักรักษายามหลับนอนด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
มีความเชื่อว่า Charming Stone คือดวงตาของพญานาค
ค่ะ
อ๋
ค่ะ
อ่า
ที่คอยคุ้มครองทุกท่าน
อ
เฮ้ย
ตลอดการเข้าพัก ใช่ค่ะ
โหตื่นเต้นมากเลยเนี่ย
ว้าว
นี่
เอ้ย
<laughs>
อ่า มีสระว่ายน้ำด้วย ไม่ต้องออกไปไหนกันแล้วเรา
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ได้ไปยิงก่อน อุ้ย มีเตียงนิลาด้วย
<laughs> ถึงนะนี่วิธีการถึงโรงแรมของนิลานะครับก็คือการกระโดดเข้าไปเลยนะฮะ
ตอนนี้นะคะเข้ามาสู่ห้องนอนของเราแล้วนะคะ โอ้ยน่ารักมากเลยจะบอกให้นะว่าเวลาเรามาที่พัก mood and tone มันเป็นแบบนี้คุณเวลาแต่งรูปออกมาสวยมาก เดี๋ยวไปดูห้องกันดีกว่าว่าเป็นยังไง อุ้ยเมื่อกี้นั่งอะแบงค์ เตียงนุ่มโอเค คือนุ่มเลยปึ้งอย่างนี้ปุ๊บนะ
แล้วที่
และที่สำคัญจริงๆแล้วตรงนี้คือเขาอาจจะเป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจโพสถ่ายรูปได้เนาะแต่เรามีลูกไงพ่อแบงค์ก็เป็นเตียงพี่นิลาไปเลยพี่เขาก็ทำให้เป็นนี่นะคะแต่แม่แอบชอบอะไรที่มันเป็นแบบเล็กน้อยอย่างหนึ่งไว้พ่อแบงค์ไม่ชอบการที่เรานั่งแล้วเราแบบหย่อนขาไปถ่ายข้างหลังแม่อย่างนี้
โต๊ะทำงาน
เห็นคนนี้รู้เลยว่าจะต้องทำงานหนักแน่ๆอย่างเงี้ยพ่อต้องทำงานแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกไปต่อค่ะคุณ ตรงนี้นะคะก็เป็นโซนอะไรไม่รู้นะเพราะว่ายังไม่ได้เข้ามาเหมือนกัน
ฟัง
มาทางเดินก็แบบว่าต้องแล้วพ่อเอ้ยสวย
นี่เป็นบ้านอีกหลังปะเนี่ย
อันนี้คือห้องนิลา
ฮะ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบตู้เสื้อผ้านะคะ ขอดูซิว่ามีเตารีดเปล่า อ๋อไม่ใช่ตู้เสื้อผ้าพ่อแบงค์ห้องอือ
ห้องส้วมนะ
อ่าห้องส้วมขับถ่ายของเรานะคะเสื้อผ้าเราได้วางแล้ว นั่งรอแต่งตัวแต่งตัว
กระเป๋ามาแล้วอ่ะ
กระเป๋ามาแล้วนะคะ นี่นะคะเคาน์เตอร์ชาอุ้ย นี่ค่ะ
เสื้อผ้าเตารีดเนาะ
ใช่ นะคะห้องน้ำน่ารักมากบ้านหลังใหม่จะทำแบบนี้นะแบงค์
วอลเข้าไปเหรอ
ใช่เอาเข้าไปก่อนขอให้ลูกค้าเข้าเยอะนะคะลูกค้าทุกท่านค่ะ come on ค่ะนะคะ
อืม นี่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ห้องอาบน้ำอย่างเดียวมันเป็นห้อง steam ด้วยนี่มีที่ปรับอุณหภูมิเปิดปิดนะครับผม
อ๋ออันนี้ใช่อันนี้เป็นห้อง steam ด้วยใช่ใช่
ห้อง steam ด้วยนะครับนั่ง steam ตรงนี้ได้เลยเป็นโรงแรมที่มีห้อง steam อยู่ในตัว
เออคุณแม่ลืมบอกไปใช่ใช่พี่เขาก็แจ้ง
เอา
อ่าอันนี้นะคะก็เป็นอ่างนะคะพ่อแบงค์อ่างอาบน้ำของเรา ต้องมีรูปต้องทำทรงแล้วพ่อแบงค์
นี่เปิดรับแสงนิดนึง
รับแสงหน่อยโดนแน่มุมนี้โดนแน่โดนแน่เดี๋ยวถ้าอยากดูรูปไปดูดีในแกมไอซ์นี่
ชื่อว่า
ไอซ์นภัสลินอันนี้ก็จะเป็นประตูเปิดไปเจอพี่นิลาแป๊บไปดูพี่นิลากันไหมไป
ไปไปดูนิลาว่ายน้ำกันครับอ้าวไปครับ
นี่นะคะแล้วก็เป็นที่แบบ
เอ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้ของลูกเมื่อกี้เขาวิ่งอ่ะเขาดีใจเขาก็วิ่งไปเล่นน้ำ
เออสระว่ายน้ำ
พ่อแบงค์พระอาทิตย์กำลังตก
กำลังสวยเลยมุมนี้
แล้วมุมนู้นอาจจะเป็นแบบนั่งแบบนี้นะพ่อแบงค์มาดู
สวัสดีฮะ
เอ้ยสวัสดีฮะนี่นะคะมุมนี้ก็นั่งชม
วิวพระอาทิตย์ตกหน้าห้องเลย จ้ะ
โอ้โหแบบเข้าตาเวอร์พ่อแบงค์ดีสวยครบจบถ่ายรูปหลายมุมมากเดี๋ยวที่พักนี้อาจจะโดนไอถ่ายรูปเยอะหน่อย mood and tone คือมันได้ไงไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวไอ้นี้กันแล้วก็ไปดูซิว่าในนี้มีอะไรให้เราทำบ้าง เนาะไปค่ะ
I don't know what I'm meant to feel anymore. I take it out on my girls and I smash that door. I fucked around with myself and I let you know.
เอาละครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่นี่เขามีกิจกรรมให้ทำมากมายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยานพายคายักดำน้ำ swimming เจ็ตสกีอะไรเยอะแยะมากมายแต่ตอนนี้เราพาทุกคนไปดูไฮไลท์ของที่นี่ก่อนไฮไลท์คือการไปกินไอศครีมที่เขาทำมาให้กิน
ค่ะเขาก็จะมีไอศครีมให้นักท่องเที่ยวหรือคนที่พักในโรงแรมเนี่ยนะคะทานฟรีถึงสี่โมงเย็นเลยนะคะขอไอศครีมอย่างละหนึ่งลูกนะคะ
I fucked around with myself and I let
จริงๆแล้วไอติมสองรสชาติเนี่ยเป็นไอติมรสชาติที่ไอชอบมากมะพร้าวกะทิเผือกอะไรอย่างเงี้ยไอติมโบราณอ่ะชอบมาก
อร่อย
อร่อยไหม ชื่นใจเนาะ
หอมหวานไม่เหมือนกินไอติมเหมือนกินมะพร้าวทั้งลูก
ว่าจะโหดขนาดไหนกินมะพร้าวทั้งลูก
แบบไม่ปอกเปลือกด้วย
ไหนขอลองเผือกหน่อยเพราะว่าไอติมเนี่ยเหมือนไอติมทำเองอะ
นี่ชอบเผือกเหรอเนี่ย
แม่ชอบเผือกมากเฮ้ยเผือกเขามีเนื้อด้วย
เนื้อเผือก
ไม่ถึงเดือนสมัยเด็กอร่อยมาก
ขออนุญาตแบบกินไอติมแล้วก็ enjoy วิวทะเลสวยๆตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราพาทุกคนไปเที่ยวไปปั่นจักรยานเล่นรอบๆเกาะนะครับข้างหลังเกาะเขาบอกว่าจะมีหาดอยู่หาดหนึ่ง
หาดลับ
เป็นหาดลับเดี๋ยวเราปั่นจักรยานพาทุกคนไปเที่ยวกันครับข้างหลัง
With you I can be sad with you Just
จักรยานเราสองคนพร้อมแล้วฮะนี่ไม่ไอ้ไหวไหมเนี่ย
ไหวสบายมากชิลๆนะคะ
เออเดี๋ยวเราปั่นเข้าไปในหมู่บ้านกันเขาว่ากันว่ามีหมู่บ้านที่มีคนอยู่ร้อยคน
ร้อยคน
เดี๋ยวพาไปหาดลับกันของที่ครับไป
Stay with you With you
นี่ป้าย local village แปลว่าอะไรครับแม่
Up through the fields where
เหมือนได้มาออกกำลังกายนะปกติต้องปั่นอยู่ในฟิตเนสหรือว่าปั่นอยู่ที่บ้านอย่างเดียวใช่ไหมได้มาสูดอากาศในป่าในเกาะ
I wanna stay with you.
นี่โรงเรียนเหรอ
Since you have been gone, like I was told.
บุคคลผู้ออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงพิสูจน์แล้ววันนี้ว่าเขาแข็งแรงจริงๆนะดูขาเลยกล้ามขาเป็นมัดๆตรงนี้เป็นจุดขึ้นนะต้องเดินเข็นขึ้นใช่เข็นขึ้นกัน ครับทุกคน
ดีแล้วนะพ่อที่เราให้พี่นิลาอยู่ที่คิสคลับของโรงแรมอ่ะ
ใช่ดีแล้วที่นิลาอยู่ที่คิดขับเพราะว่าทางค่อนข้างยาก
แล้ววันนี้นิลาไม่ค่อยขี้บ่นเลย จะมีใครรู้ไหม ระหว่างที่ทุกคนอะ ทำอะไรอยู่บ้านกันอย่างสบายใจเลื่อนรูปดูอินสตาแกรมของไอซ์ภาพสวยเหลือเกิน ภาพงามเหลือเกินแต่จะบอกเลยนะคะมันไม่ได้มาง่ายๆนะคะมันเหนื่อยมากฉันมาทำอะไรที่นี่แล้วเธอดูดิฉันโดนยุงกัดด้วยจ้ะ นี่ ที่นี่ยุงเยอะมากแต่เราก็สู้เพื่อคอนเทนต์สำหรับทุกคนเผื่อมีใครชอบกิจกรรมแบบนี้อะไรที่มันท้าทายแบบนี้ก็จะได้มาตามกัน ขอบคุณจ้ะ ชีวิตโชคดี มีสามีดีก็อย่างเงี้ยนำไปไหนต่อไหนแล้วไม่รู้ ไป เพื่อหาดสวยๆของพวกเราไปดูกัน ไปค่ะ
ถึงแล้วทุกคนแม่ไอก็มาถึงแล้ว
สวยมากเลยว่ะ
เอ๊ะ ฝั่งนี้คือสวยมากนี่ลงมาที่หาดกันหาดนี้นะครับจะมองเห็นวิวเสม็ดนางชีพังงาอะไรทางนู้นแบบสวยมากดู ฟับเข้าให้โอ้
With you, with you, I love the way that you love me today. Let's run up through the fields where the sun shines and he.
ไปเดี๋ยวเราปั่นจักรยานกลับไปกัน
โหยเหนื่อยว่ะไม่อยากกลับเลย
I wanna stay with you.
<laughs> กิจกรรม adventure มาก
Have been gone, like I was told. You the only.
ว้ายแมวน้องแมวลูก น้องแมวนอน อ่า พระอาทิตย์กำลังจะตกตรงนี้พอดีนะฮะ ผมหลงทางมาทางฝั่งนี้ทุกคนไม่ได้ตั้งใจแต่ว่ามาเจอสะพานที่เราข้ามมาตอนนี้มันกำลังจะเป็นเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะตกวิวสวยมาก
With you, with you, I love the way that you love me today.
ปั่นจักรยานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยเดี๋ยวพาแม่ไปเติมพลังหน่อยที่ซีบาร์
ไปนั่ง อ๋อเขาเรียกว่าซีบาร์ใช่ไหม
ใช่ครับผม
วิวนี่นะพระอาทิตย์กำลังตกเลยพ่อกำลังสวยก่อนที่จะไปทานอาหารค่ำกันเนี่ยเราไปเออเรียกน้ำย่อยก่อนพ่อ
อืม เอ็นไป enjoy วิวก่อน
ดื่มด่ำกับวิวก่อน
โอเคไปไปเฮ้ยทำไมเด็กนั่งหลังอีกแล้ว
I fucked around with myself and I let you know that if you're up there watching, start the show. Say it's over, my friend. How long until
ทุกคนคะมาตรงเนี้ยวิวสวยมากวิวดีมากพระอาทิตย์กำลังตกดินทุกคนแล้วอุ๊ยเห็นเสม็ดนางชีอีกแล้วเราอินกับเสม็ดนางชีมากเพราะเราชอบ
ไม่เพราะว่ามันแบบสวยนะแล้วมันแบบเห็นไกลๆแล้วมันสวยนะสมมุติว่าเราพักที่เนี่ยมันจะมีห้องที่สามารถเห็นได้ตลอดเวลา
ใช่ อีกฝั่งหนึ่งนะถ้าเรา
พี่เขาบอกว่าถ้าจะพักที่นี่แล้วเห็นวิวเสม็ดนางชีต้องเลือกห้องเบอร์สี่สิบเจ็ดมั้ง
ใช่สี่สิบเจ็ดกับแปดสิบแปดหรืออะไรสักอย่างเธอดูดิตื่นมาเห็นเสม็ดนางชีวิวแบบก็ฟินแล้วว่า
วิวเสม็ดนางชีตรงเนี้ยมันดีตรงที่ว่าถ้าคุณเป็นแขกอ่ะของโรงแรมก็มาเดินมากินตรงนี้ได้ใช่ป่ะแต่ถ้าไม่ใช่อ่ะจ้างเรือตรงเนี้ยมาค่ามาประมาณสี่ร้อยมั้งสี่สี่ร้อยบาทหรือแปดร้อยบาทเพราะไม่แน่ใจ
สี่ร้อยบาทเหรอ เพื่อที่จะมาที่เนี่ยเหรอ
มานั่งกินตรงนี้ก็ได้
อ๋อเหรอ
มันก็ชิลเหมือนกันถูกปะล่ะเราก็ไม่ต้องพักที่นี่ก็ได้คืออันนี้เป็น
อ๋อ
option นะบางคนอาจจะคิดว่าแบบมาเที่ยวภูเก็ตแต่ก็อยากนอนในตัวภูเก็ตนอนในตัวเมืองก็นอนในเมืองได้แต่ถ้าอยากได้วิวแบบบาร์ที่เท่ๆและยังไม่ซ้ำใครแล้ววิวอลังการที่สุดในภูเก็ตเนี่ย
อืม แต่วิวอลังการจริงอ๋อ
ต้องมาบาร์นี้
อันนี้ความรู้ใหม่แสดงว่าเขาแบบมั่นใจในวิวของร้านเขาไม่งั้นเขาไม่ให้คนนอกเข้ามาทานหรอก
อืม เออเอาละครับอย่างที่เราเล่าไปตั้งแต่แรกนะว่าที่เกาะนี้เนี่ยจะมีพญานาคคอยปกปักรักษาอยู่นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาทำการ
ใช่ เหมือนทำความเคารพ
ทำความเคารพทุกหกโมงสิบห้าก็จะมีการแบบว่าลอยเทียนใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรา
เพื่อทำการเคารพองค์พญานาคที่อยู่ที่นี่นะครับผม
ไว้เฮีย
Yes.
โอเค
We have a small story for sunset ceremony.
ก็คือตรงนี้เขาบอกว่าเหมือนหัวใจของเขาแต่ว่าที่สำคัญคือเวลาเย็นคือหกโมงเย็นนี่คือเป็นช่วงเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
อ๋อ
ทรงพลังที่สุด How to do this?
เอ๊ะ
We just we like a you are Thai, right?
Yes.
อ๋อแล้วถาม
So we know how to pray the real,
อธิษฐานได้ไหม
real pray to for for water ceremony, right? We just wish, make a wish, and just
Okay.
อ๋อโอ เค
drop in the water.
ตอนนี้อยู่ร้านอาหารชื่อร้านว่า Grill My Grill แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าในร้านอาหารเนี่ยมีอะไรที่น่าทานบ้าง เราจะทดลองสิ่งที่น่าทานให้หมด วิวแบบดีมากเลยนะพ่อแบงค์
ร้านอาหารนี้นะครับ ชื่อร้านอาหารว่า My Grill นะครับ ก็จะเป็นขายพวกปิ้งปิ้งย่างๆนะ ตามชื่อไม่ว่าจะเป็นซีฟู้ดหรือว่าเป็นเนื้อสัตว์นะฮะ ทุกประเภทเลย เดี๋ยวมารอดูว่าเมนูมันจะเป็นยังไงนะ แต่ตอนนี้แม่ลูกเขา enjoy the view แล้วก็ enjoy กับที่นั่งนะ ที่นั่งแบบสวยมากวิวตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกเลย แล้วก็ทุกคนคือแบบมานั่งกินที่ร้านอาหารนี้ ที่พักที่นี่คือแบบสุดจริง มีทุกอย่างให้คุณแบบอยู่ที่นี่ได้เป็นเดือนอะ
เราเข้าใจแล้วว่าทำไมพนักงานทุกทุกคนเขาก็แบบมาคุยให้เราฟังมาแนะนำให้เราฟังว่าแบบเฮ้ยมีคนอยู่ long stay นะ มีคนอยู่แบบอย่างนู้นอย่างนี้นะโอ๊ยมันอยู่ได้ว่ะ มันมีอะไรทำมันมีห้องอาหารหลายรูปแบบมากให้เราแบบ วันนี้กินนี้พรุ่งนี้กินนี้กิจกรรมนี้มีโยคะด้วยมีอะไรด้วยคือมีหลายอย่างมาก เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงอยู่กันได้นานโดยที่แบบอยู่แค่บนเกาะด้วยนะ คืออยู่ยาวบนเกาะนี้เลยเพิ่งเข้าใจตอนนี้นี่เอง
โอ้วิวข้างหลัง
คือสัตว์
สวยมาก
แม่งแม่งแม่งขนมปังอะไรไม่รู้อร่อยมากเลยทุกคนมาที่นี่สั่งอันนี้นะ
กินเปล่าๆก็อร่อยเหรอ
อืม
ยืนขึ้นนิดนึง โอ้ สวยมาก
ไปถึงว่าทะเลเหรอ
ใช่จ้ะ
หนูว่า
<laughs> และนี่แหละครับ ชีวิตจะมีการต้องการอะไรไปมากกว่านี้ นอกจากมีครอบครัวที่ดีและอบอุ่น แล้วก็นั่งทานอาหารกับวิวดีๆ enjoy สิ่งดีๆ แบบนี้นะฮะ ไม่มีอะไรที่ต้องการไปมากกว่านี้นะฮะ
ไม่จบดูดีวะ
นี่เรากำลังกินนะคะ
อ๋อ ตอนนี้เมนูทั้งหมดมาแล้วนะฮะ ใครจะไปเชื่อว่าตอนนี้อยู่บนเกาะนี่
คุณดูเพราะอะไรดูดิ
ดูเมนูก่อน
แล้วก็นี่แลมค่ะทุกคน <gasps> I love แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็มีอะไรพ่อ
ว้าวน้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่วทำไมคะ มันดียังไงคะ มันจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่วมากเลยอะฮะแจ่ว
คือจะบอกว่า Grill Bar เนี่ยคืออาหารที่มา มันดูหน้าตาไม่เหมือนอยู่บนเกาะเลยเนาะเหมือนอยู่ภัตตาคารแบบที่แบบหรูมากๆเลยนะ
จริง
feel แบบอาหารอิตาเลียนดีๆ คอตโตชิโน่
เอออ่ะพ่อพ่อไป
เอ อ มา นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับ อันนี้คือทูน่านะฮะ
เฮ้ยอะ
ตรงกลางมันเป็นแตงโม แล้วบวกกับทูน่าที่แบบว่า sear มาประมาณหนึ่งความรู้สึกสดชื่น บวกกับความหอมของกลิ่นทูน่าที่ sear มาเบาๆใช่
Starter ว่ะ
เป็น starter ที่ดีมาก อร่อยมาก
เดี๋ยวคุณแม่จะเอาเกลือกับพริกไทยเนี่ยผสมป่นรวมกันไปเลย ในกองกองเดียวกัน เวลาเรากินเนี่ยมันก็จะได้รสชาติแบบเผ็ดๆเค็มๆนะคะ
อืมยำ
อืมโหมาแล้วอืมคุณโดนครึ่งมันไปพอดีเลยแบงค์โหโคตรดีเลย
จริงเปล่าอำเปล่า
ไม่สิครับแม่ต้องไม่โกหกอยู่แล้ว
อยากกิน
แบบ
ทุกคนแล้วคือแหลมนิ่มมาก
แต่ขนาดสุกอ่ะไม่สุกอ่ะ
กำลังดีแล้วอันนี้กำลังดีแล้ว
นี่วันนี้เป็นวันแรกพูดแล้วน้ำลายไหลที่ผมกินเนื้อในร้านเดียวกันนะเนื้ออร่อยกว่าแหลมปกติเป็นคนชอบกินแกะมากพอร้านเนี้ยเนื้อทำมาอร่อยกว่าแหลม
จริงเหรอ อ๋อ
เฮ้ยไม่ไหวแล้ว
สั่งสปาเกตตี้เข้าไปใช่ไหมเพราะว่าเราอยากทานสปาเกตตี้มากแล้วก็อยากทานเผ็ดๆแซ่บๆและแค่แตะที่ปากอะแบงค์
เวอร์
มันเผ็ดว่ะ
เอา <laughs> ว่าอร่อยบ้า
ถ้าใครมาพักที่เดอะนาคารีสอร์ทนะที่นี่นะแล้วไม่รู้จะสั่งอะไรใช่ป่ะสั่งตามเราก็ได้สิ่งที่เราสั่งมามันอร่อยจริงๆอร่อยทุกอย่างไปไปกินข้าวกันต่อไม่ไหวละไม่ถ่ายแล้วนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนอ่ะจะบ่นไอว่าแบบทำไมชอบยั่ว เธอฉันจะบอกอะไรให้ฟังก่อนกลับอะเนาะเราก็ต้องแบบมูนิดนึงสายมูมันต้องให้เราแล้วเขาบอกว่าเนี่ยที่เนี่ยโรงแรมเนี่ยเขามีศาลด้วยนะแขกบางท่านอะนะคะมาไหว้เสร็จแล้วก็กลับมาอีกมาแก้บนเอาเรื่องนี้ไม่พลาดอยู่แล้วไหมอะทุกคนทุกคนดูคนดูทุกคนรู้หมด
นอกจากความสวยแล้วยังมีความขลังด้วยนะที่นี่
ส่วนมากเขาจะขอเรื่องเรื่องอะไรเอ๊ะเจ้าพ่อศรีทันดรนี่เกี่ยวกับเรื่องอะไรเนาะ
เออ ศาลเจ้าพ่อศรีทันดรนะครับ
ส่วนใหญ่แขกขอธุรกิจอะไรก็ได้นะ
เรื่องการงานดีกว่าแล้วกันเนาะของเราก็มีแต่เรื่องการงานเขาถวายอะไรกันส่วนมากโอ้ยฉันชอบเรื่องนี้มากเลยอะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไฟแช็กมา ผลไม้ค่ะ
<laughs> สายมูสายบนอะไรเงี้ยแม่ไอ้นี่คือที่สุดศาลเจ้าพ่อศรีทันดรนะครับพี่พนักงานเขาบอกว่าคนที่มาพักที่นี่มาขอท่านเรื่องธุรกิจต้องกลับมาแก้บนกันแทบทุกคนนะฮะต้องมาลองมูสักนิดนึงนะครับก่อนกลับนะครับเรียกว่าอยู่มานานแล้วด้วยศาลนี้พนักงานบางคนบอกว่าอยู่มาก่อนเขาจะมาทำงานอีกนะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วสำหรับที่พักของเรานะ The Naka Island Resort นะครับเรียกว่าเป็นที่พักที่
ประทับใจมากๆเลยนะหนึ่งเลยนะบริการของพนักงานนี่คือสำหรับไอซ์นี่คือ perfect สุดๆเลยนะคะแล้วก็สองเลยเนี่ยรู้ๆกันอยู่สาวๆเนี่ยนะชอบถ่ายรูปใช่ไหมพ่อแบงค์ไอซ์บอกเลยนะว่าทุกมุมเน้นเลยว่าทุกมุม
สามารถมาเช็คอินถ่ายรูปได้ทุกมุมแล้วก็ห้องอาหารที่นี่อร่อยทุกห้องอาหารเลย
ใช่ใช่ใช่
ตามที่เราได้รีวิวไปก็คือแบบแต่ละห้องมันมีทั้งอาหารไทยบาร์บีคิวมีบาร์สวยๆให้นั่งเนาะ
อืม บาร์สวยแล้วก็วิวเสม็ดนางชีมันมีอะไรให้ทำให้มองและในนี้นะมันไม่ได้มีแค่กิจกรรมที่พวกเราไปทำนะคือมันมีมากกว่านี้หลายกิจกรรมมากคือพวกเรายังเก็บไม่หมดเพราะว่าด้วยวันและเวลาด้วยเราก็อยู่ไม่ได้นานนะพ่อแบงค์เนาะ
ใช่ยังไงใครที่มาตามรอยพวกเรานะแนะนำเลยครับใครมาภูเก็ตลองนั่งเรือออกมานิดเดียวแล้วก็มาพักกันที่เดอะนาคาไอแลนด์รีสอร์ทนะครับเรียกว่าที่พักที่นี่เนี่ยจะทำให้คุณได้เปลี่ยนมุมมองของภูเก็ตว่าจะต้องมีแสงสีจะต้องวุ่นวายจะไม่ได้พักผ่อนมาเป็นการพักผ่อนที่สงบสุขแบบพวกเราวันนี้นะครับผม
ชอบมากชอบมากชอบหลายชอบมากคือให้เลยห้าดาวนี่คือที่สุดจริงๆคือที่นี่คือชอบมากแล้วบอกเลยนะคะณตรงนี้ไว้เดี๋ยวจะพาครอบครัวมาเที่ยวด้วย
ไงก็ขอบคุณที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณอากาศนะครับที่วันนี้เป็นวันกลับแล้วท้องฟ้าสดใสมาก
แต่ว่าอากาศดี <laughs> ก่อนหน้านี้คือมีครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ้างก็เลยทำกิจกรรมได้นิดๆหน่อยๆแต่ว่าพยายาม ทำกันเดี๋ยวสัญญารอบหน้าจะมาเก็บให้หมดเลยค่ะ
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวกันต่อนะครับ ยังไงก็ฝากช่อง IceBank Diary และไกลบ้านไกลช่องไว้ด้วย เจอกันใหม่ อี พี หน้าจะพาไปไกลบ้านไกลช่องที่ไหน อย่าลืมติดตามด้วยนะครับผม
บ๊ายบาย นี่เนี่ยเห็นป่ะเขาถ่ายอยู่เนี่ยแล้วก็ไม่ปิดเสียงโทรศัพท์ดูดิ คือทำมากี่ อี พี แล้วยังไม่เข้าใจอีกเหรอ
เอามันเป็นเสียงเพลงของที่นี่ เอาไว้เต้น
อ๋อ ไปแล้วค่ะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง IceBank Diary ด้วยนะคะ แค่นี้ค่ะ ไปแล้ว บาย
ตอนนี้วิวข้างหลังพี่ณิลลาคือแบบสวยมาก ใครจะไปกินคาโบนาร่าแล้ววิวสวยขนาดนี้
เออ ตอนนี้สวยจัง
ตรงนี้ก็สวยค่ะตรงนี้
ข้าวเหรอคะ
หนูอะค่ะ
อืม
หนูจะให้ชมอะไรตลอดเวลาทั้งวันขนาดนั้นเงียบ เงียบ โอเค ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเราสามคน กดติดตามช่อง iBank Diary ด้วย ใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาคลิปพวกเราลง มันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคน ส่วนใครที่ดูทาง Facebook นะครับ ฝากกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ ดูคลิปต่อไปกันได้เลย